ครับสบายดีเด้อพี่น้องเมื่อทุกหมองทุกบอน ว่าสิเป็น FC ฝั่งใดฝั่งลาวประกาศสบายดีเด้อพี่น้องว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮือนสาวจ่อยยามเช้าๆพี่น้อง สิมาท้าเบิ่งสร้างเนาะพี่น้องว่า เรื่อง เทพื้นนะพี่น้องว่า สิเป็นไปแนวใด สร้างสิมาถามราคาเลยพี่น้องว่า สร้างสิว่าแนวใดค่าเทพื้นเนาะ เฮาเลยว่า มีงานมีอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ช่วยเหลือมาเนาะก็คือขอบพระคุณ คุณแม่ใจดีหลายๆพี่น้องที่เพิ่นแบบว่า เป็นคนเริ่มเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดเคสแรกแล้วก็สำเร็จไปด้วยดีเนาะก็พาขอบคุณเพิ่นหลายๆให้คุณแม่อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเด้อคุณแม่เป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลาน ตลอดไปนะคุณแม่บ่ให้เจ็บให้จน ตลอดปีและก็ตลอดไปเนาะคุณแม่บ้านนี้เฮาสิ มาเฮ็ดเคสที่สองพี่น้องว่า ระหว่างเทพื้นนั่น หน้าห้องน้ำ หรือว่า ตรงครัวนางนั่นแหละพี่น้อง ให้ ว่าสิใส่งบไปเท่าใดอีกพี่น้อง ตอนนี้ก็มีงบมาเนาะ อันมีเอื้อยใจดีเพิ่น ส่งมาให้สาวจ่อยแล้วก็ทีมงานเฮาเบิดกูคนได้รับเงินเนาะก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่า ที่เพิ่นเป็นสะพานบุญผ่านเบาไก่เนาะเอื้อย ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ บัดนี้เฮา สิมาเข้าบรรยายตรง ห้องน้ำนางพี่น้อง เรื่องนางอยากทาสีห้องน้ำพี่น้อง ก็สิมาถามนางว่า นางสิเอาจังใดสิทาสี ห้องน้ำก่อน แล้วก็สิเทพื้นเรื่องสร้างแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง แปลงอันนี้พี่น้องขาตั้งกล้องมาว่ามันขี้ดินเขาลาย
บ่าวนั่น
สำบายดีพี่น้องมื้อนี้ย่างงานยุ่งพี่น้อย
ว่าตอนนี้สร้างกำลังมาติดตั้ง กอกนางพี่น้อง ติดตั้งกอก น้ำขุดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องทำมาบ่ทัน ต่อเข้าห้องน้ำนาง
แก๊กใส่เอาแก๊ก
ใส่
ว้าพี่น้อง
จักเฮ็ดหยังอะไรล่ะ
งามเป็นที่เรียบร้อย
เล่นเลยจ้ะ
ใส่กับเสื้อเล็กเฟ่ไปช่องหูดยิงหนอดจะไร เอามาสวมใส่ได้บ่เนี่ย
มันจ้อใส่เราจะ งอเล็กไว้ที่ยัง มันขี่ไล่แล้วก็ไปก่อ เออมันจับอยู่จับกับเป็นผี
ว้าพี่น้อง บรรยากาศนางได้พื้นที่เฮาเว้านะพี่น้อง เปิดประตูจากเฮือนใหญ่นางมาเนาะ
แหงมาเบาๆนั่น
ออกมาแต่เฮือนนางแล้วก็ เข้ามาหน้าห้องน้ำนางพื้นที่เฮาเว้าที่ว่าอยากเทนะพี่น้อง
เออคือจะได้เยอะเบิ่งกันเลยแหละ
เป็นพื้นที่สองห้องนะยาย น้องออน
สวัสดีพี่น้อง
หนึ่งข่าวซุกแล้วบัดนี้ <laughs> ซุกไปที่เรียบร้อย เพราะว่าเฮา ป้าพี่น้องเปิดเข้ามาห้องน้ำเพิ่น พังกับมีไปที่เรียบร้อยเมื่อวานพานางไปซื้อพี่น้อง
บ่ได้เปิดมั้ง
แม่น นั่งอยู่ที่ซาที่ข้างในพี่น้อง พี่น้องกัน FC สาวจ่อยเนาะอยากให้นั่งได้ อยากให้นั่งกัน ถ้าสีใดพี่น้องเม่นเข้ามาเด้อ ว่าสีใดสีงามพี่น้อง เอานั่นเข้าไป ป้านางกำลังปลูก
เราต้องให้ปลูกนะ
ยังไง ให้อีตู้บ่เฮ้ยเข้าใจแล้วคือปลูกเป็นเงารวมกันนั่น แยกกันติเฮ้ย
น้ำตายไปนั่น
แยกเป็นสองหมอง
ตายจ้า บอกว่าปลูกไว้แคมหัวหน้ามันจำเป็นนะ
อ๋อ นางปลูกค่ะพี่น้อง
อ่า
สาวจ่อยบันนี้กับหัวสิงไข่หัวสิงไข่นางมีเลยเด้หน้าบ้านพี่น้อง
มีได้น้ำบ้านจะเอามาปลูกอยู่
นี่นะนางปลูกเครื่องครัวหมักพริกนะสาวจ่อย
แล้ว ที่จะมาขีดเป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด
แบบเอาเป็นครัวบ้านๆแบบ
น้ำให้โลดปลูกข้าวของน้ำนี่
แมน
แม่สักทีน้ำมันจะ หากินที่บ้านครับ
แมนแบบว่าหอมมีหยังสาวจ่อยก็เอามาปลูกแบบว่าเฮาสิบ่ต้องซื้อเนาะเฮาสิได้มีคู่อย่าง
แม่ เออ
แบบบ่ต้องซื้อเด้สาวจ่อย
แต่พอเราคนพนะแต่พอเราคนพาสมมามันใกล้ห้องน้ำเป็นสกปรกนะพนะ หาพนะแค่ทำกับปลาพนะ
แมน
นะ นี่นะถ่ายรูปให้ครับ แล้วก็ไปได้แต่หน้าบ้านเขาจะมีหัวสุดท้ายแล้วก็อีกโต๊ะเยอะแยะนะ
ผักเยอะแยะเนาะ
แม่
อันน่ะสาวจ่อยสาวจ่อยอยากได้สีใดถ้าของน้ำนี่นางมักสีใด
นะ ตัวที่ถ้าเข้าขึ้นก่อนนะ
แม่นห้องพื้นแล้วเลยสาวจ่อยมักสีใด
ข้างในจะสีจะ สีชมพูวะ
แล้วแต่นางมักสีใด
แต่เพื่อนน้องอยากจะสีชมพูนะฮะ
ในความฝันนางนะเฮือนถ้าเฮือนน่ะอยากได้สีชมพู
เออ
ถ้าห้องน้ำนางเด้สีชมพูบ่
โอ้มันขากันดี
อ๋อนางจะเอาเขากับห้องน้ำนาง
ถ้าพี่น้องสบายถ้ามันเฮ้อไปหลายปีเลยมันสิแตกได้มันฮักทักษะมันสิแตกเป็นเหือไปเหือไปน้อยเลยถ้าต้องทาสีลำใส่
อืม
จากนั้นแตกเพื่อน
แม่น แล้วก็สิมาถามสร้างว่า สร้างที่ใส่งบเท่าใดเนาะเวลาอัน ค่าสร้างอะนะพี่น้อง เทพื้นนะว่า ประมาณเท่าใดพี่น้องถ้ารุ่นน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวเขาสิถามเพิ่น
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกคน
สมัยพี่นาง
สบายดีพี่น้อง
เนาะก็สิมาถามสร้าง
สร้างมันกำลังกันติดตั้งกัน
แว่นจ้า
กระจก
ติดตั้งกระจกพี่น้อง
กระจกให้นางนางอยู่ได้พี่น้อง
ท่อมันก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะท่อน้ำน่ะ
ภาพซีพี่น้อง
แม่ติดตั้งแล้วเรียบร้อยแล้ว
ว่าสีสวยงามไปแล้ว สีขากับแว่นเลย
อันค่าสร้างนะสิประมาณเท่าไรเนาะ
4,000 บาทราคาสร้าง
สิ เฉพาะสร้างคือ
รวมอุปกรณ์
เพราะว่า ปกติทางบ้านเฮาเนาะทางฝั่งลาวเพิ่นก็ สิจ้างสอบละร้อยเนาะสร้าง แต่ก็เฮาสิให้เพิ่นแบบว่าเทคานให้พี่น้อง ซอยปรับหน้าดินให้เฮาอีกนะ แล้วก็ ซอยได้หลายอย่างพี่น้อง
แต่มันรู้พี่น้อง
อยู่สิประมาณ 4,000เพิ่นว่า ค่าสร้างเนาะ
มัก
บางเทื่อเฮาก็แบบว่าสิได้ซอยเพิ่นซอยกันไปนำหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าพื้นเฮาก็ปรับบ่ทันแล้วเด้
ซอยเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
ครับพี่
รวมแล้วก็ จักงบจักสิประมาณเท่าใดเนาะ
ครับยำหมูพี่น้อย
คอยเบิ่งไปนำกันพี่น้องมันตีประมาณบ่ได้
แม่ท่านทางเอาพี่น้องเนาะ
เพราะว่าล่อหินอีก
มันเฮ็ดซะก่อนถึงหูประมาณงบประมาณ
แม่น ทรายอีก
ใช่หินอีกแล้วเหล็กอีกปูนอีกแล้ว
แม่น แม่น มันหลายอย่างพี่น้อง
หลายอย่าง
จังได้ก็แล้วอยู่ดอกซะจอยเพราะว่า
เขาก็ครอบคุณลายแล้วเพิ่น ซอยนะซอยหน้า
ขอบคุณเอื้อยใจดีนำ
ฮักกับบริบุญคุณเนาะ
ขอบคุณเอื้อยใจดีนะซะจอย
ขอบคุณ เพิ่นใจดีเด้อ
ที่ฝากเงินมาเมื่อคืนนี่ฟานเบาไก่เนาะ
แมน
ที่ให้เบาไก่เป็นสะพานบุญนะกะ
แมน
ขอบคุณเพิ่นละลาย
ไม่ใช่ มันว่า
กล้อง
สวัสดีพี่น้อง
น้องกัน
แล้วก็ค่าก็ราคา
อีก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 
ว่าสิมาหาสาวจ่อยนี่แหละ
พี่น้อง
มีข่าวดีบอกเขาจ่อยว่า
เออมาบอกเพิ่นจังได๋สิมื้อหามานะสิเอาหมาเอามาเลี้ยงให้ซะก่อนมันหันจังเอามาให้
เออ
ในการจังได๋สิเอามา
เออ
หาอีก
เรื่องมา
<laughs> มาหน่อยน้ำเป็นคนบอกมาน่ะ
จังได๋จังสิออกมา
เอามาว่าไก่พี่น้องเออเออ
เอาน้ำบอกไก่บ่
เออตัวเดียวแล้ว
น้องสาวบอกไก่พี่น้องแล้วก็มีซ่องมันก็ซิรู้จักเพิ่นดีถึง
แม่
ฝากติดตามให้ด้วยพี่น้อง
เนาะ
เจ้า
สาวนางบ่าวหมุ่งพี่น้องเอ้ย
สาวนางว่ามง
เจ้านะ
หาก็มาแต่หน้า
น้ำหน้าว่า
<laughs> นอนอยู่นะ
ขายของอีกแล้วบ่
แม่ว่าขายแล้ว
ไปว่า
คอยนั่นอยู่หน้าเนาะ
แม่
นอนนา
นอนอยู่หน้าเลี้ยงงัวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวน่าจะไปอุดหนุนกันนะพี่น้อง
นั่งจอยวะนี่เด้ อุปกรณ์กำลังติดให้นางพี่น้อง
แม่สีเหี่ยวสีแบบนี้แหละเนาะของกันของหน้าว่า
สีชมพู
จ้า
แว่นกับสีชมพูพี่น้องเลย
นั่งเขากันดีเนาะ
ความมาก
มากไม่สวยไปหน่อย
นางว่าสีห้องน้ำนางก็จะสีชมพู
อะไร
ว่าคุณมาที่ชมพูเนาะ
แม่น
คนที่ชมพูแล้วคะแนนนี่
หัวใจกำลังเป็นสีชมพู
แล้วขี่จักมาป่ะ
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
โอ้ยเริ่ม
ความคืบหน้า เทพื้นสาวจ่อยนะพี่น้อง
ทางเปิดละ แก้ทาก่อน
อันเด้แม่จงไว้น่ะ
บ่
ซื้อมากินเลยนี่นะ แม่จงไว้แล้ว
เริ่ม
ที่แรกเฮาก็คิดว่าคือสิได้แต่
โทรหาบุติดเด้
ห้องน้ำเนาะคือสิจบอยู่ที่ห้องน้ำว่าเพราะเฮาก็บ่คิดว่าฟันนะพี่น้อง ว่าสิมีผู้ใจดีเพิ่นก็แบบว่าก็ยังแนมเห็นเฮาว่า ยังแบบว่า ได้เทพื้นต่อไปอีกพี่น้อง เนาะดีใจเนาะสาวจ่อย
ดีใจค่ะเดี๋ยวเขาก็ตื่นเต้นพี่น้อง
ยายเด้อยาย
เริ่มพูดเนาะ
ดีใจเนาะยาย สิได้แบบว่าย่างสะดวกแน่พี่น้องเฮาก็ดีใจนำเพิ่น มึงแน่ค้าเพิ่นก็แบบย่างบ่ ถนัดปานใดพี่น้อง มื้อนี้สร้างอาจสิแบบว่าบ่ได้มาเฮ็ดพี่น้อง เพราะว่าอุปกรณ์เฮายังบ่พร้อมเนาะทรายเฮาก็ยังบ่มี ติดอันนี้เนาะ
ไม่
ติดแว่นกระจกให้นะพี่น้อง
ตัว
อะไรนี่เป็นยังนี่
แต่เออเออ
ในห้องน้ำนางแล้ว เจ้าหน่อยช่างเพิ่นจะจอดเด็กให้แล้วก็
เออมันก็ได้
สูงโพด
เอาอีกลงอีกนึง มันต่ำโพดยังไง เออหูเซานะ
เบิ่งมันก็ติดบ่ได้นี่
โอ้ แม่คือสิญญาใช่ป่ะ
ยังไงดอก
ที่แต่จริงที่กลางนี่มันจะงาม
ติดค้างได้ก็ได้
แต่ใช่
สร้างคิดว่างามสักค้างได้ก็ติดเลย มาสักจ่อย
ท่านสบู่เนี่ยยังอยู่ที่มัน
ซ้ำนี้
แต่มันนะ ยังคืออ่อน
บรรยากาศนะ
ดินนะ
เมื่อก่อนจังได้ยังสิออกมา
ดินนี่ก็
สำหรับคลิปนี้กับพี่น้อง สมลาภาคควดนะพี่น้องสมมาภาคควดนะฮัสซิลาเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้า
ไปซื้อกันเด้อ
ได้นะ
เอาเงินมาซื้อ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊กับเราเด้อพี่น้อง
ขอฝากช่องหมอนั้นนี่
แค่ปูน
ขอฝากช่องหมอนั้นเด้อพี่น้องตอนนี้ช่องมันเจ้มันกำลังอันนั้นในวิวขึ้นนะพี่น้อง
<laughs> ขอบคุณ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหมอนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย
ขึ้นกันย้อน FC ที่นาห่างเนาะก็ขอบคุณ
ขอบคุณ FC ทุกท่านและผู้ใหญ่ทุกท่านเนาะคอยสนับสนุน
แม่นขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกคนพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาส้มซ่องเฮาเนาะมีหยังก็ติเตือนเขามาได้พี่น้องผิดพลาดคลิปใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
กดติดตามช่องสัจใจนะ
แม่น
ให้ฮักให้แพงกันเนาะพี่น้องบ่ให้เกลียดให้ซังกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
แม่น มีหยังแต่ที่แบบว่าคำดีๆเฮาก็เอามาปฏิบัติก็ได้ผลดีพี่น้องก็ย้อนมี FC เขามาเบิ่งมาส้มเนาะ ถ้าบ่มีเพิ่นเขามาเบิ่งมาส้มเฮาก็ คือสิบ่ได้ฮอดมื้อนี้เนาะบ่นั้น
แม่นได้ยอด FC ยอมรับ
ได้ย้อน FC พี่น้องขอบ
กับทานผู้ใหญ่ทุกท่านเนาะ
กับแม่
สนับสนุนให้เฮาอัน
FC แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเนาะคุณแม่ใจดีแล้วก็ หลายๆท่านเนาะพี่น้อง
ใหญ่เพิ่นก็อยากให้เฮาได้แน่เนาะ
แม่น
เฮายังบ่ทันได้มีหยังนะ
แม่น
เพิ่นก็อยากสนับสนุน
แม่นถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่มาฮอดดอกพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเฮาก็สิคอยเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ออกมาเรื่อยๆพี่น้อง อันใดที่แบบว่าบ่นั่นก็ ติเตือนเข้ามาได้พี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ
ก่อนคลิปหน้า
อ้าวสะจ่อย
พี่น้อง